สวัสดีครับ มาวันนี้ preview กับคลิปน้องฟ้าใสเหมือนเดิมครับ ก็ตามสัญญาครับ เดี๋ยววันนี้จะมา preview DERYA ตัวใหม่ฮะตัวนี้ตัวร้อยเป็น duo สองระบบปั๊ม action ในตัวเดียวกัน นะครับ แล้วก็วันนี้จะมีพิเศษมาเพิ่มอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นมาริว่า เอ็ม อาร์ ยี่สิบห้า ของเราก็เหมือนเดิมครับ ลอง test ดูว่า ยิงลูกร้อย นะครับ ระบบการทำงานป้อนลูกคัดปลอกเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ยัง ถ้าเกิดท่านไหนสนใจเนี่ยก็ยังอยู่ในขั้นจองอยู่นะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ร้านปิยะนำเข้า เดี๋ยวจะดูว่า คุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง นะครับ เริ่มจากตัวเล่นก่อน ของเล่นก็จะมีในกล่องนะครับ เป็น โช้คห้าตัว เป็นของแถม นะครับ พร้อมกับ ตัวต่อลำกล้องเพิ่มมาอีกสี่นิ้ว ซึ่งเดิมเป็นยี่สิบนิ้ว นะครับ สามารถต่อได้เป็น ยี่สิบสี่ นิ้วสำหรับยิงระยะไกล วันนี้เราก็จะ test ให้ดูเลยนะครับว่าหลังจากต่อแล้วเนี่ยกลุ่มกระสุนเนี่ยระยะ ยี่สิบห้า เมตร ในโช้คต่างๆเนี่ยสามารถทำกลุ่มได้ประมาณเท่าไหร่ นะครับ วันนี้เราก็จะเอาลูกที่มีปัญหามากที่สุด <laughs> ซึ่ง มีคอมเมนต์มาเยอะครับ ลูกร้อย นะครับ ว่ายิงแล้วหลายๆตัวไม่เฉพาะเป็น DERYA นะครับ หลายตัวไม่คัดปอกคาบลูก ลูกเลื่อนไม่ทำงาน นะครับอ่าก็เป็นลูกร้อยฮะของบูเลตส่วนปืนเนี่ยถามว่าทำอะไรมาไหมเพิ่งตัดป้ายออกนะครับ ตัวนี้ผ่านมาแค่ ล้างทำความสะอาดนะครับ เอาคราบเศษเขม่าออก แล้วก็หล่อลื่นน้ำมันไม่ได้หล่อลื่นนะครับ ใช้วิธีการฉีดน้ำมันอย่างน้ำมันอเนกประสงค์ ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะอัดเข้าไป นะครับ เพียงแค่ให้ทำงานระบบปกติก็ใช้ได้แล้ว เราจะดูว่าหลังจากล้างคร่าวๆแล้วเนี่ย ปืนสามารถทำงานได้แค่ไหน นะครับ ตัวเรียกว่าสองระบบนะครับ วิธีการใช้เนี่ยมันจะมีโหมดบอก นะครับ ถ้าเราหมุนตัวลูกศรนะครับ มันจะมีบอกว่าเป็นปั๊มหรือ auto เราหมุนมาที่ปั๊มนะครับ ตัวนี้เป็นดูทำงานของ speed ปั๊มนะครับ จะสามารถดึงได้ปกตินะครับ วิธีการใช้คือตัวปิดลูกเลื่อน นะฮะลูกเลื่อนจะดีดปกติ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราจะสามารถนะครับสาวโจมนะครับ แบบว่า ใช้เป็นตัวช่วยนะครับ ก็สามารถ นะถ้าเราหมุนกลับไปที่ auto แป๊บนึงครับพี่มาพี่มาแป๊บนึงครับพี่ นะฮะตัวนี้ก็จะกลายเป็นยิง auto ปกติ นะครับ ก็คือสามารถทำงานของมันได้ก็เรียกว่าดูโอสองระบบ จะเริ่มจากการยิง auto กับลูกร้อยนะครับของ Bullet ก่อน ไม่รีบครับยิงช้าๆดูการทำงานของมัน นะครับ ว่าตัวเนี้ยกับลูกร้อยเนี่ยที่ว่ามีปัญหากับปืนเก่าที่หลายตัวการ คัดปลอกหรือว่าการคาบปลอกจะมีหรือเปล่า ก็ลองดูครับ สบายๆนะครับ เราลองดูทีว่ามันจะใช้งานยังไงแล้วก็ทำงานยังไง นะครับลองจาก สี่นัดก่อนนะครับว่าอาการ recoil เป็นยังไง ลองดูนะครับ ไม่พร้อม ก็คัดปลอกปกติไม่มีปัญหาอะไร นะครับสำหรับลูกร้อยไม่มีคราบลูกนะครับ เดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นการยิงแบบเป็นปั๊ม speed เดี๋ยวจะยิงเนี่ยนะครับถามว่าจะดูการทำงานของปั๊ม speed นะครับ ก็คือ ยิงแล้วปล่อย ยิงแล้วปล่อยกระโจม ไม่ได้มีการสาวช่วย จะดูว่าสปริง ที่ติดมากับโจมเนี่ยนะครับ จะช่วยให้สปริงปิดได้ลูกเลือดได้หรือเปล่า นะครับ ของการทำงานท่านพิเศษเสริมมาให้ อ่ะปรับโหมด safe พร้อม พร้อม โอเค ปกติไม่มีปัญหาอะไร ตัวปกตินะครับ เหมือน เลนส์ดวงจันทร์ แปดจุดศูนย์ ทั่วไป นะครับ จะให้ดูจังหวะว่าการดึงกระโจมเนี่ยมันต้านมือหรือว่าทำงานติดขัดหรือเปล่านะครับ ก็ลองลองดูครับเพราะว่ากระโจมจะค่อนข้างใหญ่ เพราะจุดขาดนะครับแต่คันนี้เร็วมาสำหรับ option อุปกรณ์เสริม นะครับลองดูพร้อมนะครับ เริ่ม หมด ไปแปดนัด
แรปแรปแรปโบ๊ทก่อนแล้วก็ทาน้ำมันตรงไอ้นั้นไง
ยาวเลยนะฮะ ดูเป็นยังไง พร้อมพร้อม
ควรทาน้ำมันทิ้งไว้แห้งมันมันจะติดเลยเด็ก ถึงบอกเลยว่า
อ่ะ
เหยียบเลย
กี่นัด พร้อม โอเค พร้อมไปเลย โอเค อ่า อันนี้ลองยิงผสมนะครับระหว่างลูกเก้า กับลูกร้อย ว่าใส่ลูกคลักๆก็มั่วไปครับ <laughs> ว่าจะคัดปอกว่า ในแบบโดยพี่อ้วนอ้าวจัดเลย ปกติไป เอ่อเดี๋ยวตัวนี้นะครับจะเดิมทีเนี่ยลำกล้องยี่สิบนิ้ว นะครับเรามีตัวต่อกล้องเพิ่ม นะครับน่าจะเป็น เอ่อเท่าไหร่นะ สี่ถึงหกนิ้วเนี่ยนะครับ กับตอนนี้ผมใส่โช้คซึ่งมีมาให้เนี่ยห้าตัว นะครับแถมห้าฮะ ก็ ห้าตัวตัวนี้เนี่ย นะครับตอนนี้เป็นตัวโช้คตัว C cylinder choke นะครับเป็นโช้คทั่วไปจะยิงเป้าที่ระยะยี่สิบห้าเมตร กับลูก bullet ร้อย ดูกลุ่ม กระสุนว่าหลังจากต่อแล้วเนี่ยประสิทธิภาพในการบีบม่านกลุ่มกระสุนเนี่ยไล่ตั้งแต่ cylinder choke มาเลย นะครับว่าทำได้ดีแค่ไหน โช้คตัวต่อไปที่ระยะเท่าเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คสามขีดนะฮะสามขีดหรือ เรียกว่า modify choke นะครับ ส่วน improve cylinder choke ไม่ขออนุญาตไม่ทดสอบเพราะว่ากลุ่มใกล้เคียงกับ cylinder choke เพราะว่ายิงไปแล้วไม่มีความแตกต่างมากนะก็เลยขออนุญาตเป็นสามขีดเลยนะครับระยะ เป็นโช้คสองขีด ตัวนี้หนึ่งขีดครับ full choke